เกินไปว่ะพี่ทำเกินไปว่ะ
<laughs> และนี่ขยับขาอะไรมันเนี่ยสวัสดิ์ขวาไขว้ไปไขว้มา <laughs> มึงจะออกไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้กุ้งล็อบสเตอร์นะพี่ผมจะฆ่ามัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้มีใครได้ยินไหมครับฮัลโหล
อะไร อะไร
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนได้ยินครับผม
เฮ้ยมีคนลอกเลียนแบบอ่ะสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
เอาเร็วกว่านี้ดิอันนี้มันช้าไปเวอร์ชันเนี้ย
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
โอเคไอพี่ลง power กิบลง power กิบ
เป็นไงบ้างประชาชนทุกคนในการน้ำท่วมเป็นไงฮะมีแล้วมีผมลงโกดังนะ
ไอ้เหี้ยกุ้งล็อบสเตอร์มาปะเนี่ย
ไอ้วานลงกับพี่ที่บ้านนอก
เอา
บ้านนอกบ้านนอกบ้านนอก
มันนอกคอกนะ
ลงบ้านนอกเลย
มาแล้วมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
อุ้ยมีคนลงด้วย
มีตัวลงกับเรานะ
คนลงกับเรา
เฮ้ยแหลกว่ะมาลงกับผมมาลงกับผมมาลงกับผม
ลงกับพี่เลยวัน
เฮ้ยเอาตัวเองก่อนเอาตัวเองก่อนตอนเนี้ย
นี่เอาไซก้าไปใส่มันก่อน
มากูปาระเบิดรับเลยอะ
ไหนวะ ในบ้านเหรอ
ใช่อยู่ในบ้าน
อยู่ผมนี่
อยู่นี่อย่างเยอะเอาไงเอาไง
อยู่กับใครวะเฮ้ยไอ้นี่งงไปหมดละ
นั่นนั่นนั่นทางขวาเลยวัน นั่นนั่นนั่น
ยิงมันยิงมันยิงมัน
นี่มันตามมาตามพี่มาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เนี่ยโกดังนี้โกดังนี้โกดังผมนี่หน้าผมนี่ เห็นแล้วเห็นแล้วโกดังหน้าผม
เฮ้ย
ผมกำลังไปพี่ชาย ได้ปืนละมาดิ
หนีเฉยแล้วพี่ได้7 นัดแต่วันพี่เหลือ7นัด
ฮัลโหลโกดังหน้าผม
กำลังไปพี่ชาย
พี่ชาร์จขอหน่อยชาร์จหน่อยชาร์จหน่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยท้ายกำลังจะเล็งยิงเลย
เชี่ยเอ้ยอยู่ไหนวะ ไอ้กุ้งล็อบสเตอร์ไอ้สัตว์
คูลเตอร์เนี่ยไปโกดัง ไปเรื่องนั้นสีแดงแล้วตู้คอนเทนเนอร์
อ๋อไอ้สัตว์โดนกูแล้วมึง
ชุบหน่อยชุบหน่อยเฮ้ยชุบพี่ตัวในวันมันวิ่งมาหาเองแล้ว จะฆ่าพี่แล้ววัน
น็อกตู้คอนเทนเนอร์น็อกแล้ว
อย่าซ้ำอย่าซ้ำพี่กู
เฮ้ย
เราไปหาเราไปหา
ไม่มีกระสุน <laughs> กระสุน
มีมาแล้วมาแล้ว
นี่ข้างๆเลยข้างๆ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเออข้างหน้าเอาเออ
ลูกหมด
หมดยังหมดยัง
ลูกหมดพี่กระสุนหมด
หมดยัง <laughs> ชุบชุบ
หมดช่างแม่งไอ้เหี้ยกูชุบละ
ไอ้วันวันวันไปตรงนั้นก่อนไปตรงนั้น
ไม่มีกระสุนโว้ย <laughs> เรารอดมาได้ไงวะ เฮ้ย
ไปมา
อะไรอีก
เอากระสุน ไอ้วานยิงให้พี่หน่อยพี่จะกระสุนมันเนี่ยตะโบยิงให้หน่อย
ไม่ผมไม่มีกระสุนแล้วพี่ดูดิผมเหลือศูนย์นัด
ไหนเดี๋ยวยิงให้
มันลองละ
เอ
ลองละ
อ ไอ้เหี้ย
มอบพวกกูให้กูโง่
ทิ้งของเลยเหรอวะ เอ้ามีอีกมีอีก
เอาไป ได้ที่นี่ได้ที่นี่เจอกู
เฮ้ย เอามันเอามันเอามัน
มันอยู่ในโกดังที่ผมลงตอนแรกเลยพี่ชาย
เออได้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  เอ้ย ไม่มีกระสุนนี่หว่าอย่าลืม
ไอ้รูปหล่อกูไม่มีกระสุน
ไอ้รูปเหรอ
<laughs> ชิบหายแล้ว
ขอกระสุนหน่อยดิเกตอ่ะมีไหมกระสุน7อ่ะ
กระสุนอะไร
สบอเอาสักทีสบอ
ลูกไหนลูกไหน
กระสุน7กระสุน7กระสุน7
ผมเพิ่งเก็บปืนมาใช้เลยเอามาเอา
โกดังไหนวะ
ถอยมาก่อนสองลมหน่อยเฮ้ย
โกดังนี่เหรอ
ลมถอย
ยังไม่ได้ใส่มันเลยพี่ชายใจเย็นดิ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
วาง
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าแล้วไง
เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน
ไอ้ที่นี่โป
ฮะ
อ๋อมันอยู่หน้าผม
พี่กำลังไปกี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไอ้ที่ทำแอคนะ
มันมายัง
ยังมันอยู่
มันอยู่หลังหินนั่น
พี่มันยิงผมได้นะ
ไอ้ไม่มีสโคป
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ชิบหายละ
อ่านมานี่ดิ
ไอพี่เห็นป่ะเห็นป่ะมันอยู่ข้างหน้าเห็นป่ะพี่
โอ้ยเห็น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ชุบ อ่าฮะไอ้ที่นี่ยิงได้
เจ็บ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 
เจ็บเจ็บเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะยิงเนาะยิงนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ยิงไว้นะไม่ยิงพี่ตายนะแต่ไม่มันเข้าโกดังไปแล้ว
มันเข้าโกดังไปละ
เข้าร้านเข้ากดดังละยิงหนียิงเสร็จแล้วหนีเฮียทำแอคไอ้เชี่ยไม่มีกระสุน
มันปั๊มยามันปั๊ม
กูได้ไหนเดี๋ยวไป
ปืน
โกดังข้างหน้ามีเลยนี่เลยเดอะโบนี่ที่ผมนี่
ก <coughs> ระสุนลูกเลย ลูกเลยลูกเลย
มันกำลังเก็บกระสุนอยู่เลยข้างในโอ้โหกระสุนแม่งเพียบเลยนี่
เฮ้ยเดี๋ยวผมเข้าไป
ไปด้วยกันนี่แหละหมดกันนี่แหละมา
มาดิ <laughs> หมด
มา
ไปไหนแล้ววะ
ไหนวะ
เฮ้ยมันอยู่แถวนี้แหละ
กำลังในห้องนะพี่
ได้ยินเสียงปืนแล้ว ไอ้ห่า
เออ <laughs>
เฮ้ย พี่ผมขอ พี่ผมขอ SLR ดิ
ใครยิงวะ โอ้ไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ยเบอร์รี่เบอร์รี่
ไปแล้วไม่ได้อะไรเลย
แย่งของกันเลยเฮ้ยเราคิงเขาเราเป็น
ทอน
King of Power Grid ว่ะ
มาทอนแล้ว
ใครยิงพี่วะ
นี่มี AKS เอ้ย SLR เฮ้ยเราเหลือรอดมาได้ยังไงวะ
นี่ก็คือการช่วยกันไงเล่นด้วยกันไง
เออนะ อย่างนี้เว้ยเราต้องอย่างนี้เว้ย
นี่เขาเรียกว่าเล่นด้วยกัน
แต่เฮ้ย
เฮ้ย แม่งตกใจหมดเลย
ทีนี้ คุณสี่
<laughs> พร้อมรบตลอดเวลาเว้ย <laughs> ชอบความสามัคคีว่ะ
วิ่งไปแล้วกันนะเฮ้ยโรงพยาบาลอยู่
เสียงให้เกี้ยวอะไรเต็มห้องหมดเลยมั่วไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่อยู่ตรงไหนแล้ว
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
<laughs> รู้สึกแตกตื่นตลอดเวลา
ทดสอบความพร้อมทดสอบความพร้อม ทดสอบความพร้อม
ใช่นะไม่ใช่นะอันนี้ยิงกันเองนะยิงกันเองนะ สร้างสถานการณ์นะ
ทดสอบความพร้อมไงเออ
สร้างความพร้อมสร้างความพร้อม
ผม ตลอดเวลา
เฮ้ยค้างโอ้โอ้คอมยังกากไอ้เหี้ย
โอ้ยวงไกลนะหารถเลยหารถไว้เลย
ไม่
หารถหารถ
นั่นไง
<laughs> สลักนี่มัน
เฮ้ยเฮ้ย
มีคูณ3 2อันเป็นคูณ6ใครจะเอา
ข้ามัน
เดือดร้อนจัด
เสียงเลือดร้อน เลือดร้อน
เลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
เลือดร้อนแล้วก็นอนเป็นกล่อง
เออซาเล้งมาแล้วเอ้า ซาเล้งมาแล้วจ้า
รถชนกันไปแบบ
ข้ามัน
<laughs> พี่ถ่วงข้างถ่วงข้าง ไอ้
พี่โอ๊ตมีปะเนี่ย
เหี้ยเกาะ
นะ
ผมแดงเลยเนี่ย
พี่โอ๊ตลากของปะเนี่ยพี่ฆ่ามันเนี่ย
มา
ใช่นี่เจอแล้วเจอแล้วไปก่อนเลย
SKS นี่วะ
ยาผมไม่มีแล้วเนี่ย
อะไรฉากหน้าเลย
เอาพี่ผมมีขาย
เฮ้ยในนี้มีสกาเหรอวาน
ฮะ
สกา
สกาวาเลตี้งั้นหรือ
ไม่เล่นพี่เล่นนะ
ฮะได้เลยพี่
ผมนึกว่าหมายถึงเล่นมุกกันเอาผม
<laughs> เบรกเอียด
เล่นพี่เล่นนะ
เฮ้มันเพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ
ล้อ ล้อนี่ลากเลยเบรกเอียดเลย
เป๋าสามอ่ะ
ได้ละได้ละ
ไปเอาพี่ชาย โอ้ยเมื่อไหร่กูจะวิ่งถึงรถสักทีวะเฮ้ย
เอา ไอ้พวกนี้มันไม่เห็นเลือดมันเห็นเลือดหรือเปล่าอยู่บนถนนมันยังเป็นอีก
ไหน
ไม่พวกขี่แว้นๆนี่นะ
แต่ไม่เห็นเลือดแล้วมันหลังตา
<laughs> ท่านมักอะไรนักหนานั่น ท่านเจอของดีกันเลย
ก่อสามว่ะยิดเช่ก่อสามว่ะ
กูยังไม่ได้เลยกูใช้ก่อน
ท่านได้อะไรนะ
โอ้เกินไป
แล้วขโมยรถใครมาแล้ววะเนี่ย
เกินไปว่ะเกินไปว่ะ
เอ้ย
ไหนอยู่ไหน
สนใจ
ตั้งไหนวะ
รถแห่เปล่า
รถแห่
หัวไป
มา
โอ้มันมาเป็นคนใจรถแห่เลย
<laughs> ขวัญใจรถแห่
ทำไงจะนั่งตรงนี้ได้วะนั่งข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวผมนั่งเอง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 
พี่ก็ คอนโทรล มาแต่พา <laughs> พร้อมจะเสียวหรือ
โอ้
พี่ชายรีบไปเถอะระวังโดนเสิร์ฟข้างหน้าแถวมันน่าจะไปแถวปิกาโดอ่ะ
ยังครับ
กี่ตัว
พี่โบเราไปเขานี่ไหมเราไปดักเขาปิกาโด
มันมาครบตีเลยพี่ชาย
ไป
มันมาเป็นขวัญใจรถแห่เลยมันมาเป็นขบวน
สองหมดตี้อยู่นะ
โอ้ลง
เฮ้ย
บอกแล้ว
อ๋อ
เออนะ เออนะ
เฮ้ย
ก็บอกแล้วจะให้วางรถก็บอกอยู่
รถกู
พี่ช่วยผมด้วย
เอาเอื้อเอา จุ๊บจุ๊บ
บอกก็บอกให้วางรถนู่น
โอ้โหพี่ชาย
กูจะไปตาม
ไหล
ผมรถคว่ำพี่ชายจบ
รถ
พี่ทำยังไงทำยังเอา
แล้วพี่ชายไม่รถตามผมรถคว่ำพี่ชาย
<laughs> พี่ใช้พลังจิต
เฮ้ยผมมีเกมเสียงข้างในมีใครเอาเปล่า
เฮ้ยเอา
ไม่มียา
ยาไม่มีเหมือนกันมีแต่
ผม
โทษ
กระป๋องสาม
ก็ยาไม่มี
ทีพี่ชายรถผมคว่ำรถผมคว่ำรถผมคว่ำเมื่อกี้เหตุการณ์อุบัติเหตุ
วงมาลูกวงมาจะตายลูก
เอากระป๋องไปก่อนดิ
<laughs> อยากจะให้ของ
กินแล้ว กินแล้วเร็ว
พี่ขึ้นมาเร็ว
ไปละ
ไม่ทัน
ไป
พี่ชาย
เราตะโบ
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
เดี๋ยว ฮัลโหลพี่ชายไปเลย
ทั น
เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุรถคว่ำพี่
เออ
ไม่ทันเราเนี่ย
<laughs> หนักกว่าผมอีก เร็วเร็ว
ไปแล้ว
โอ้โหอะไรของเขาเนี่ยตายตะโบตาย
เฮ้ยพี่โบ ยังไง
ทัน
ยังไง
ไหนเลือดอยู่ไหน ดูเลือดตะโบดิ
ผมหารถก่อนเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุรถคว่ำไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
จะชน
เรา
ก็บอกแล้วเลยชน
เอาอีกแล้ว
หายาเดี๋ยวไปหายามาเสิร์ฟ
เฮ้ยยังดีมีที่หลบพอดีเว้ย
ไอพี่เล่นอะไรกันอะ
ชุบกัน
โอ้แล้วพี่ดูวงดิ
ไปก่อนไปหายามาเสิร์ฟมาโหลเดี๋ยว
เล่นเกมปลูกผักหรือเปล่า
หายามาเสิร์ฟเดี๋ยวนี่ได้ยา
ได้หายาก่อนหายาก่อนเฮ้ยเร็วเร็วเร็ววง
ได้ยาแล้ว
มีรถอัน
มาวงมา
มีรถอยู่ตรงนี้
พี่โทษทีแต่ผมรถคว่ำเหมือนพี่ชาย
อ้าวเกาะสามนั่นไง
เฮ้ย
นั่นไงเห็นบ่เห็นบ่ เจอยังมันนี่
อยู่ในโบสถ์ไว้ก่อน ไอ้
ไม่มีรถไอ้เหี้ยนินท้อจบนะ
อันนี้ข้างหน้าผมคนหรือเปล่าไม่รู้อะ
ใครเลือดเยอะไปรับไอ้นินมานี่
เอ้ยกูปั๊มยาลืมดู กับมองเทงกับมองนิ่ง
ในโบสถ์มีตัวหนึ่ง น่าจะบอท
ผม
พี่ที่ฉันหาสวยพี่ชาย
โอ้โห แล้วเราจะเข้าวงยังไงวะเนี่ย
มีรถเจ๋งอยู่ตรงนี้อยู่
ข้างหน้าล่อกันแล้วไม่เห็นนะควันขโมงเลยน่ะ
รถเจ๋ง
อืม
<laughs> รถเจ๋ง
รถเก๋ง เป็นคอนเกีย
เจ๋งไปเลย เดี๋ยวตัวนี้ก่อนเอ๊ะตัวนี้แม่ง มาจากไหนไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
ใครขับนั่น
เราไปตั้งตัวก่อนยาเยยไม่มีเลยนะตอนเนี้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย นินเราเล่นด้วยกันไหมนินเนี่ย
ใช่พี่เราเล่นด้วยกันกำลังตามตัวพี่อยู่
<laughs> อยู่ไกลยังวะ เอ้ย
ทำไมอยู่ไกลจังวะ
เออมึงแกดิฟดิพี่อ่ะดิฟหาแม่มึงอ่ะ
นั่นไง
มารัวๆเลยนินมารัวๆเลย
เปิด map เปิด
มา
map เปิด map หาทางหน่อยเร็วเปิด map หาที่หน่อย
แม ปหาทางใช่ไหมนี่เราไปเล่นนี่เนี่ยแถวนี้เล่นอ่ะอิมปะลาอิมปะลา
ไม่อิ่มเลยโอ้โห
อิมปะเออ
พอกันเลยนะหัวเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวย่างสดกัน
<laughs> ย่างไก่ควันย่างไก่ขึ้นแล้วนะ
เฮ้ยรถไม่ได้คว่ำนะเว้ย
เฮ้ย
ไม่เลดโซนมาหัวรถอีกอะ
โอ้โหเลสโซนยึดแม
เฮ้ยพี่เปลี่
่
ยนคันไหมข้างหน้ามีรถอยู่นะ
เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะฮัลโหล
นี่เหรอ
ไม่ข้างหลังเราเนี่ย
แต่ว่าไอ้พวกตามหลังเรามามันต้องมีรถเนี่ย
เออถูกต้อง เรียงสามเลยอะ พี่เราหายาก่อนได้นะเออ
โอ้ยเจอโอ้
เออ
ย
เออ
รถ
โอ้โห โอ้
ขอบคุณที่ใช้บริการกับนกแสกแอร์
SLR อยู่บนนี้
มอ
ไลน์
SLR อยู่บนนี้ฮัลโหล SLR SLR SLR
ไหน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 
ข้างบน
วินมอซวย
<laughs>
<laughs> วินมอซวยเอา
พี่นินมาอย่างเท่พี่นินมา
ขอบคุณที่ใช้บริการ
แล้วมันไม่ขึ้นน่ะมันไม่
อย่างหล่อ
นี่อยู่นี่
คว่ำอ่ะมันไม่หายคว่ำอ่ะ
อยู่ตรงที่ยืนนี่นะเองขึ้นมาชั้นแรกเจอเลยเห็นไหมบันไดเห็นไหม
เห็นไหมพี่ชายพี่นินมาอย่างเท่พี่นินมาอย่างหล่อ
เออ
พี่มาแล้ว
เออนี่ดูกระบะ
นี่ขึ้นมาข้างนอก
โอ้พี่ย่างไก่กันเหรอวะเฮ้ยรถพี่อ่ะ
เห็นไหมขึ้นมาเจอเลย
เฮ้ยรถวงมาฮัลโหล
ผมมาไม่ต้องไปแล้ว
มาเข้าวงดิ
ไม่มียาย
โตโยต้าไฮลักวิโก้
เฮ้ยแบ่งกันก่อนแบ่งกันก่อนผม drop ไปแล้ว3 อัน
ไหนไหนไหน
นี
ไหนหยิ่บมาหยิบมานี่หยิบมานี่โอ้โห
เหมือนหิวยากันอะ
ก็ไม่ ที่ไม่มีเลือด
ไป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 เมนินขับดิ
เฮ้ยพี่เก็บเสียงสไนเก็บเสียงสไน drop แล้ว drop แล้ว drop แล้ว
<laughs> มากูเองอะ
ดูเลือดเองรถอย่างไวเลย
เฮ้ยดิพี่ชายจะตายกันตายหาตายโหงเราเนี่ย
มาไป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 
มา แต่ดูสามัคคีกันดีเนาะ
ลำมวยเหี้ยกู
<laughs> ก็ไอ้นั่นนะอยู่กับนิ้น
เฮ้ยใครมียาน้ำเยอะมั่งอะขอมั่งดิ
ให้พี่ชายมึงสักอันดิ
เอาดิผมมีอันผมมี2 อันเนี่ยผม drop อันหนึ่งละ
อยากได้ยาน้ำมากอะตอนเนี้ย
เฮ้ยมาลูกเขียวมาใครจะเอาลูกเขียวอันนิน
ผม
ผมครับพี่จาน แบ่งกันพี่วัน
นี่
มา
แบ่งกันด้วย
120อ่ะ
มา
<laughs> ทำไมเราดูแบบสามัคคีกันมากเลยวะ
รุ่นโอ้โห
เดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้
เหมือนกัน
ไปวางไว้70
พอดีติดกระเป๋ามาเลยเอาให้
วงจะบีบอีกแล้วเนี่ยนะ
วาน วาน
ฮะ
เอ็งจำได้ไหมตาก่อนเอ็งติดกระป๋องพี่5 อันน่ะ
ห้าอันเนี่ยผมจะหาจากไหนวะเนี่ย
เฮ้ย ไปว่ะ
ทวงแล้วเว้ย
เดี๋ยวผมหาให้แป๊บนึง
เดือดร้อนเลยวานบอกผมเดือดร้อนเลยพี่
ผมจะตายแล้วนะพี่
เมื่อกี้นี้เราจนกันมาก่อน
พี่ดูเลือดผมเนี่ยแดงก่ำเลยนะ
เดี๋ยวว่ากี้
ไม่รู้ ยังไงก็ไม่รู้
สกา
มีรถดอมด้วย
ถึงวงแล้วจะขึ้นเขาเลยมันเขาไหมเขามันสามารถข้ามไปได้ปะวะ เขามันขึ้นมันข้ามขึ้นไปได้ปะ
แน่ใจเหรอ
เขาเหรอ
เออเราก็จะออกขวาดิออกขวาดีกว่าไม่นินไหม
ได้หมดพี่
ดูนะผมเจอแล้วนะเมื่อกี้นะผมเจอรถแล้วนะ
อยากได้ยาน้ำอ่ะ
มีอันเดียวให้ไม่ได้ปะ ยังติดพี่อยู่5 อันนะตาก่อนนะ จำไม่ได้เหรอ
จะหาคืนให้
เกินไป
ไอ้บ้านมาอะดรีนาลีนไม่เอานี่เอา
นี่ไง
เอาไปหมดเลยไม่เอาหมด
<laughs> ความไวเป็นของปีศาจเลยใครกล่าวไว้นะ <laughs> ใครได้กล่าวไว้วะ
เรา
<laughs>
ฮะ
ไอ้เหี้ยกระเป๋ากูเต็ม
ความไวเป็นของปีศาจด้วย แล้วหาเกาะสองอยู่ไหนวะเนี่ย
อุ้ย
วงเจ็บนะ
ไปวงมาวงมา เราต้องไปเล่นนู่นเลยอะแถวแถวดิปเพิลฮาร์เบอร์อะ
ไปเลยจ้า
เออเอา <laughs> มา
วานขับอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วไปเร็วไปเร็ว ไอ้นินมายัง
ไปก่อนเลยพี่ ผมกำลังเป็นนักปีนป่ายอยู่
โอ้โหมีรถบาร์เลยว่ะพี่เปลี่ยนรถเนี่ยไปคนละคันไหมมันจะได้แบบ
รถบานพี่
ยิงทีละคันไง
ชอบขี่รถบาน
นะไปเอาเลย
ไกลแต่
ขี่เข้าวงเลยนะใช่ปะ
เป็นสเกลที่ดีอ่ะ
<laughs> มีรถหน่วยดันให้วะเฮ้ยมาต่อรถไฟรถไฟ
โอ้โหเป็นผู้สำคัญ
พวกพี่ไปสเกลกันก่อนเลย
วานเป็นนำขบวนพี่เป็น
มา <laughs> หน่วยซิลหน่วยซิล <laughs> เฮ้ยจอดตรงนี้จอดตรงนี้แหละ
รักษาพี่เป็นรักษา
โอ้ดิฟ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 
เลย
<laughs> การหยุดแบบดิจิตอล เอ้า
วิ่งมาทำไมเนี่ยโอ้
ตกใจหมดเลย
พี่อุตส่าห์เบี่ยงขวามาแล้วนะ
เปลืองยาเนี่ย
พี่ผมเจอคนว่ะ
เรื่องนี้
<laughs> กะจะใช้ให้หมดเลยงั้นเลย เออแล้วทำไมเอ็งไม่มาพี่วะเมื่อกี้ ไป
ไปละคันในตะบูอยู่กลางเดียวตะบูอะไรไม่ได้หุ้ม
หน่วย <laughs> หน่วยซิลหน่วยซิล ข้างหน้าเองใช่ไหม
วันนี้เป็นนำขบวนดิ
ต้องผมเลย
มาแล้ว <laughs> มาแล้ว
ก่อน
เวลาลงอย่าขวางหน้ารถอีกนะ
ได้ ไหนว่าตรงไหนว่านินมาร์กดิ เอ้า
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่น็อกด้วย
เฮ้ยยิงกับไหล
ชิบหายแล้ว เอ้ยเรารอดักมันข้างหน้าวงไหม
มันยังไม่ซ้ำผมพี่เราพี่ไม้นอนเลย พี่ดักมันตรงนี้พี่ดักมัน mark ผมพี่ดักมัน mark ผม
เอ้า
พี่ไม่ได้เล่นอีกละ มีสองตัวนะพี่
บอกให้มากับพี่
ดัก
นี่มากับพวกพี่เนี่ยโซสุดยอด
พี่ดักมันเดี๋ยวเราเข้าเลยมันมี buggy คันนึงแล้วก็มอไซค์คันนึงอ่ะ
หน่วย ได้ให้มันมาเลย
พี่อยากให้พี่ไอ้ไม่เห็นต้นดีเดี๋ยวมัน
เห็นแล้ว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 เห็นมันแล้ว
ไปเห็นปะ ใครมีคุณแปดจัดมันดี นั่นแหละ
เดี๋ยวดิให้มันลงมาก่อน เห็นแล้วแหละ เห็นแล้ว
โง่ไอ้เหี้ย
โอ้โหเหนียวใช่วะไม่ตายเฉยไม่น็อกด้วย เดี๋ยววะ
พี่หาวิธีเจาะยางมอไซค์มาก่อนอ่ะเห็นป่ะเห็นพี่เห็นมอไซค์มันป่ะ
เฮ้ย
พี่โบ
ไม่เห็นอย่างนี้
เนี่ยมอไซค์มาละมอไซค์มาละ มึงล่วงรถแน่กูบอกเลย
เนี่ยบนหัวนี่เลย
นี่มาจอผมมาจอผมมาจอผม
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยที่นี่ไม่เก่งนะที่นี่เอานะ
วะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ละ
ได้ไง
เฮ้ยมันหันมาเลยเหรอ
อืม
เดี๋ยวมึงได้โดนสี่ติ๊ก
อุปกรณ์มันดี
ไอ้เชี่ยแม่งตัวเสือกฝั่งนู้นอีก
อ่ะ รู้จักทรงเดี๋ยวได้โดนสี่ติ๊ก
อะไรวะ มันหันล็อกมาเลยอ่ะ
เชี่ยเอ้ยไม่ได้ละ
อะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชี่ยไม่ได้
อ๋อตัวนี้เอาเรื่องว่ะ อ้าวไอ้นี่ก็ยิงดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่แล้วมั้งไอตอนเนี้ยไอตัวเบอร์ริวเนี่ย
เฮ้ย
ตัวเปล่าด้วย
อย่าไปหามันดิ ไปหาทำไม
<laughs> ไอ้เชี่ยเอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
วัน
เฮ้ย อย่าสเปรย์รถกู
ไอตัวนั้นไม่มันล็อกมาเลยอ่ะ
เออไอตัวนั้นหันสะบัด
scope ต่อ scope ต่อ scope จ่อกัน
<laughs> หน่วยซิลกูหายหมดเลย
เออ
โอ้พี่ตะกี้มุมผมได้เปรียบไปเจาะหัวเต็มๆแต่ไม่น็อกอ่ะ แม่งหันสวนกูน็อกเลย
แล้วก็โดน SLR นี่ไปสองนัดในตัวเนี้ย
มันยิงปุ๊บใช่ไหมไม่หันมาหาเลยอ่ะ
หันสวนพี่โบต่อ
ทั้งที่ผม
ไอพี่บาส
ทั้ง
เออโอ้จะตายห่าแล้ว
ไอ้เหี้ย
พี่วาน
อย่ายิงกูยิง
ระวังคนนะ
ทั้งที่ตัวผมอยู่ข้างมันไม่
กูยิงกูยิงกู เอ้า
มันมองไม่ได้นะเว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงโดนหัวกูด้วยหัวกุ้ง
มาสักไกลเลยมาตายอย่างนี้มา
<laughs>